ตึกร้างชั้นห้า มีตึกเรียนร้างอยู่หลังโรงงานเก่าแถวชานเมือง ตึกนี้สร้างไม่เสร็จดีนัก เพราะเกิดอุบัติเหตุคนงานตกลงมาตายหลายคน ผู้คนจึงเชื่อว่ามีอาถรรพ์ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ โดยเฉพาะชั้นห้าที่ว่ากันว่าเงียบผิดปกติ แม้กลางวันก็ยังเย็นวังเวง วันหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนท้าแข่งกันว่า ถ้าใครขึ้นไปถึงชั้นห้าแล้วอยู่เงียบๆห้านาทีจะถือว่าชนะ พวกเขาหัวเราะกันเสียงดัง เดินผ่านบันไดที่ขึ้นสนิม และผนังที่ลอกออกมา จนถึงชั้นสี่ก็เริ่มรู้สึกถึงกลิ่นเหม็นอับเหมือนศพเน่า ทั้งที่ไม่มีอะไรให้เห็น เมื่อก้าวขึ้นไปถึงชั้นห้าไฟฉายของหนึ่งในนั้นกระพริบ แล้วดับไปทันที ความมืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงลมพัดหวิวแทรกมากับเสียงเหมือนคนลากโซ่อยู่ปลายทางเดิน ทุกคนยืนนิ่งไม่กล้าขยับ ทันใดนั้น ประตูห้องหนึ่งค่อยๆเปิดออกเอง ทั้งที่สนิมจับจนไม่น่าขยับได้ ภายในห้องนั้นเงามืดเคลื่อนไหวเหมือนคนหลายคนยืนซ้อนกัน พวกเขามองเห็นเงาร่างสูงโปร่งผมยาวกำลังยืนหันหลัง แต่ศีรษะค่อยๆหันกลับมาอย่างช้าๆ จนเกินกว่าคนปกติจะหันได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความมืด เหมือนผู้หญิงร้องไห้ปนหัวเราะพร้อมกัน หนึ่งในนั้นทนไม่ไหวตะโกนออกมา แล้ววิ่งลงบันได แต่เมื่อเหลียวกลับไปดู เห็นเพื่อนที่ควรจะวิ่งตามกลับหายไป เหลือเพียงรองเท้าวางไว้ตรงทางเดินชั้นห้า จนวันนี้ยังไม่มีใครเจอเขาอีกเลย